สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโก๋ต๋องคนล่าฝันนะครับ นี่ให้ดูเจ้า HINO นะครับ ตกทางนะพี่น้อง เออ เดี๋ยวจะให้ดูก่อน ล้อลอยแล้ว ลากไม่ขึ้นนะครับติดมาสามวันแล้ว ทางมันยุบนะครับ เห็นไหม ตัวเพลาท้ายมันแขวนนะครับ นี่นะ ทางมันยุบไปเลยนะครับมันแตก จุดๆๆมันเป็นร่องน้ำด้วยนะครับร่องน้ำ น่าจะเกิดจากการ หลบกันนะครับเห็นไหมรอยลาดยางมันเริ่มแตกตั้งแต่นี้นะครับ นี่นะครับมาพอมันมาถึงนี่ <coughs> ตรงนี้มันจะสุดเลยนะครับสุดเลย คาที่อยู่สามวันนะครับ เอาไม่ขึ้นนะครับ โอ้ เกือบล้มแล้วนี่ ดินเต็มลำเลย ทางมันแคบนะครับแล้วก็สิบล้อเวลา มันหลบกันมันต้องใช้พื้นที่นะเดี๋ยวให้ดูอีกข้างหนึ่งครับ เออแหนบบิดเลยครับ แหนบหน้าบิดเลยครับดู แล้วก็ลาก หูเกี่ยวมันหักนะครับ หูเกี่ยวมันหัก ตะขอลากมันหัก ก็เลยหยุดการลากนะครับ เป็นดินลูกรังนะครับขนดินลูกรังมา นี่เขาใช้แรงงานคนโกยออกนะ เดี๋ยวมารอดูว่าเขาจะกู้ขึ้นได้ยังไง เพราะว่า มันค่อนข้างจะ โหดนะครับ ฝั่งนี้คือมิดนะมิดมิดล้อหมดเลย ดูระดับ ดินกับระดับรถนะครับดู มันลากนี่มันไม่กระดิกนะครับ นี่นะครับค้างอยู่สภาพนี้เขาบอกว่า อยู่มาสามวันนะครับอยู่มาสามวันแล้ว ตอนนี้เรา รอรถแมคโครมาช่วยดึงนะครับ ดูแหนบหน้าครับ มันงัดนะงัด ดูนะ เสียงลมเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวเรารอรถ แมคโครสักครู่ครับ บอกว่าจะมาถึงแล้วแหละ เดี๋ยวมาตามชมตอนต่อไปนะครับ